สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากิน กุ้งแม่น้ำยักษ์เผาจ้าทุกคนแบบคือตัวใหญ่เท่าแขนเรียมเลย นี่นะคะทุกคน สี่ตัวนี้1 กิโลพอดีเลย นี่ ดูมันมันดิ มันมันอะเนาะมันมันแล้วก็คือเนื้อกุ้งแบบเด้งมากทุกคน วันนี้เราจะมากินกับส้มตำจ้าทุกคนแบบ นัวๆเลยน้ำส้มตำเรียมมาจ้ะมาแซ่บๆกันเลยจ้าเดี๋ยวเรียมขอเปิดก่อน มันยั่วเหลือเกินตัวเนี้ย เฮ้ย นี่ ขอเอาแบบนี้ดีกว่า อุ้ย มันมากทุกคน มันจริง แล้วกุ้งก็ลอกไปแบบนี้เลย นี่ นี่เลยจ้ะ กินเองนะทุกคนแบบไม่ต้องแบบเป๊ะมากขนาดนั้นเนาะ น้ำลายแตก กุ้งเผาแบบไปเจอส้มตำมาแบบเด็ดจริงทุกคน รอแบบเนื้อแบบนี้นะขาวๆเลย ลองกินแบบนี้ เนื้อนุ่มมากเลยจ้ะ เห็นไหม โลหนึ่ง โลหนึ่ง 700แบบจุกเลย แต่ว่าอยากกินไงทุกคน ก็เลยแบบว่าเออจัดซะหน่อยเนาะ เนื้อขาวโบ๊ะเลย มันคืออร่อยมากมันตรงหัวมันอะ แซ่บจ้ะ ส้มตำอันนี้เหมือนแบบอารมณ์เหมือนมะกอแบบสุกๆดิบๆเนาะ บอกว่ามีคนบอกให้เรียมกินส้มตำไม่เคยเรียมเห็นกินส้มตำไง ก็เลยจัดส้มตำไปด้วยพ่วงกับกุ้งเผา ชื่นใจมากหัวมันเอาทำความสะอาดออกเรียบร้อยแล้วก็กินได้ไม่เยอะหรอกทุกคนหัวมันเนาะ หนักเปลือกเรียมคิดว่า พริกหวานมาก ตำส้มมันใส่มะเขือเคือด้วยทุกคน มันอร่อยมาก ตัวนี้ มันแบบจุกๆเลยจ้ะ อุ้ย อารมณ์แบบบอกไม่ถูก เลยจ้ะ เด้งมาก ว่าแล้วมันถึงแพง แบบอย่างนี้เด้อ อร่อยแบบเนื้อเด้งแบบ ดึงดึงเลยทุกคน เอาจริงๆแบบ กินไปกี่ตัว 3ตัวเนาะ เอาเรื่องทุกคน มันปิ๊กเลย เนื้อมันเยอะจริงเนาะ นัวจริง 3ตัวนี้ก็คือแบบมัน ถ้าไปกินตามร้านอาหารใช่ไหม ตัวเดียวก็ กำลังดีนะสำหรับคนเดียวเนาะ พริกอันนี้อร่อยมากเลย มันหวานแบบยังไงไม่รู้ พริกหยวกมั้ง ช่วงนี้ไม่ไหวทุกคน เดี๋ยวเก็บไว้ให้เบียร์กินด้วย จุก ขอนี้สักหน่อยนะทุกคน มันอร่อยมากเลย อิ่ม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมื้อจ้ะทุกคน เรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย